ขอเจริญพร วันนี้มาทักทายกัน ช่วงเช้าๆเอ่อก็มาจัด นี่นี่คือเตาเผา วันนี้ก็ฌาปนกิจ ของคุณโยมแม่ นะ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะนี่ นี่คือเตาเตาเผาที่เราจัดเตรียมนะทางวัดจัดเตรียม นะก็นั่นก็เป็น น้ำมัน น้ำมันเติมสักห้าสิบหกสิบลิตรโดยประมาณนะ ญาติโยมทั้งหลายนี่คือ เตาเผาเดี๋ยวจะให้ดู นี่ ก็จะเป็น ก็จะประมาณนี้เนาะทางวัดเราก็ เป็นเมมนะ ไร้มลพิษนะฮะราคาก็หนักอยู่ เนาะ สัปเหร่อก็เราเองเหมือนเดิมนี่ หายากญาติโยมทั้งหลายเออก็ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ หลัง แถวหลังวัด นี่ก็ฝนตก ก็ช่วยเหลือกันศพไม่มีญาติศพไร้ญาติอย่างนี้ คุยกันได้ ปัจจัยไม่ใช่สิ่งสำคัญ นะขอให้เปิดหน้ากากคุยกัน แต่ส่วนมากบางทีญาติโยมทั้งหลายมาก็ มีแต่ว่าไม่มีตังค์ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องบอกว่าเราเข้าวัดแล้วก็บอกว่ามีตังค์ตังค์มันน้อยอ่ะ เออทางวัดเราอ่ะก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยโยม ไม่มีก็ขอให้บอกเผาให้ได้มีเจ้าภาพน้ำมัน เออ โกหกอ่ะมันบาป รู้ไหม เออทางวัดเรานี่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากญาติจากโยมเลย เออหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่มีดอกไม้น่ะจะไปจัดให้มันสวยงามขี้เกียจเอาไปทิ้ง เออพระเก็บเหมือนเดิม เออ ถ้าคนที่จัดงานจัดดอกไม้น่ะนะเขาเก็บ อาตมาก็ไม่ว่าหรอก เนี่ย ก็ประมาณนี้โอ้คุยกันได้ญาติโยมทั้งหลายเออ พระเราบวชไม่ได้มาบวชเอาปัจจัย ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราก็ยังบิณฑบาตนะ ภิกษุภิกขุก็คือผู้ขอ เออญาติโยมทั้งหลายเขาก็ใส่บาตรอืม วัดเป็นที่พึ่งแห่งหนึ่งพึ่งใบบุญ อืม อาตมาใจดีเออ ถ้ามาก็ขอให้จริงใจไม่ได้จริงโจ้ นี่เห็นไหมนี่ก็เมมเนี่ยนี่แหละ เออทั้งสวดทั้งเผาเอออาตมาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ขี้เกียจไม่ได้ หลวงพ่อท่านขอเอาไว้เออ อาตมาก็ทำไปเออ มีอะไรก็ขอให้คุยกัน ไม่ใช่ว่าวัดเอาแพงเอาแพงไม่มีก็บอกว่าไม่มี เออเผาให้ได้สวดให้ได้ เออไม่มี แต่ไปจ้างออแกไนซ์หรือมาจัด แพงนะ เออ นั่นแหละญาติโยมทั้งหลายดูเอา นะความคิดของคนเรานะมันก็ ใช่ว่าจะเหมือนกันนะมีอะไรก็ขอให้คุยกันเราคนไทยด้วยกันนะอาตมาบวชมาก็ไม่ได้เพื่อจะมาหวังผลประโยชน์ตรงนี้หรอก ไม่ได้รวยหรอก แต่รวยน้ำใจ ช่วยเหลือกันไปเดี๋ยวก็ไปดูตอน หน้าเมมดูนี่นี่ข้างหลังเป็นน้ำมันนี่ นี่เป็น ทางเดิน ญาติโยมทั้งหลายนี่ นี่คุณดูหน้าเตา นี่หน้าเตา ก็จะประมาณนี้ นี่หัวฉีดหัวเดียวแรง เทอร์โบเจ็ตนี่ ไม่เกินชั่วโมงกว่าก็เผาได้มีอะไรคุยกันนะญาติโยมทั้งหลายเอออย่าไปคิดว่าพระจะเรียกร้องเอาปัจจัย อันนี้คลิปนี้ ก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วย นะเพื่อเป็น ให้ญาติโยมเขาได้คิด เอาความจริงว่ากัน ขอเจริญพร